สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่ไทอุดรเด้อเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือตอนนี้นี่ ซุ้มของเราพร้อมสำหรับ การที่จะต้อนรับลูกค้าที่จะเข้ามาใช้บริการร้าน สถานีอีเป็ดของเราเด้อนั่นเอง ตอนนี้ก็อยู่ที่ซุ้มหลังที่สี่นั่นเองนี่เห็นไหม ทุกอย่างพร้อมต้นมงต้นไม้พร้อมนี่ เห็นไหมบรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยพี่ๆทุกท่าน ยาม อากาศเย็นวันนี้ฤดูหนาว สังเกตจากลมเห็นไหม อากาศเริ่มเย็นเริ่มเปลี่ยนแล้วนี่ก็เป็นบรรยากาศด้านในซุ้มเย็นสบายมีเปลนอน มีดอกไม้มีน้ำด้านล่างเนี่ยมองซ้ายมองขวา ก็ เย็นตาแล้วก็ชื่นใจนั่นเอง เห็นไหมก็จะมีเปล มีเบาะไว้สำรองไว้ต้อนรับลูกค้าที่จะเข้ามาใช้บริการในร้านของเรานั่นเองเด้อ บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยช่วงเช้าๆนี่ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นซุ้มหลังใหญ่ของเรานั่นเอง ซุ้มเรือนไทยเอาไว้ สำรองต้อนรับลูกค้าที่มาหลายๆท่านนั่นเองเด้อ มาสักห้าหกท่านก็สามารถเข้าซุ้มนี้ได้เลยหรือจะ แยกเป็นสองซุ้มซุ้มละสามสี่ท่านก็ตามใจแล้วแต่ชอบเลยนั่นเอง บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยช่วงเช้าๆนี่ ท้องฟ้าแจ่มใส ต้นข้าวก็ เหลืองอร่ามสีทอง น่าจะเร็วๆนี้ เพื่อนก็น่าจะมาเก็บเกี่ยว ข้าวนั่นเองในฤดูกาล ข้าวนาปีนั่นเองเนี่ยนี่บรรยากาศก็จะประมาณนี้ ตอนนี้ก็ ช่วง สายๆเก้าโมง เก้าโมงกว่าๆนิดๆนั่นเองร้านของเราก็เตรียมความพร้อมไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเอง ตอนนี้ก็ รอเวลาลูกค้าเข้านั่นเองเด้อ นี่ พร้อมทุกอย่างแล้ว รอเวลาลูกค้าเข้ามา ใช้บริการในร้านของเรานั่นเองเด้อสถานี E เป็ดนั่นเองหรือ E Duck Station นั่นเองเด้อบรรยากาศก็จะประมาณนี้พร้อม สำหรับที่จะต้อนรับลูกค้าที่จะมาใช้บริการเด้อนั่นเอง ห้องนงห้องน้ำก็จัดเตรียมไว้ เรียบร้อยแล้วสำหรับลูกค้าที่จะเข้ามานี่ จะพาไปดูบรรยากาศโดยรวมของร้านเรานั่นเองเด้อดูลมซะก่อนเห็นไหม ลมวอยๆ วันนั้นลมแรงมากวันนี้ ขอบอกนี่ทั้งอากาศเย็น แล้วก็ลมนี่ดูสังเกตจากริบบิ้น ถ้าขึ้นไปชั้นลอย ด้านบนก็น่าจะ ลมแรงกว่านี้อีกนี่บรรยากาศช่วง สายๆเช้าๆเกือบจะสายแล้วนี่ก็จะประมาณนี้เลยวันนี้เป็น เห็นไหม สวยงามตามท้องเรื่องเลย อีก นี่เห็นไหมมาแล้ว อันนี้ก็เป็น ลูกหม่อน ต้นหม่อนของเราที่เรา ปักชำไว้ ประมาณ ห้าหกต้น เรียงอยู่ตามแนวนี้เลย แต่รู้สึกว่าน้องจะ ตุยไปหนึ่งต้นก็เหลืออยู่ เห็นไหมนี่ก็จะเป็นลูกหม่อนหม่อนสายพันธุ์ใหญ่นั่นเองที่เราเพาะเลี้ยงไว้ก็จะพยายาม ตัดแต่งแล้วก็ปลูกให้มันได้ความ สวยงามปรับภูมิทัศน์ให้มันดู สมดุลเวลาเข้ามาก็ ร้องว้าวเลย อันนี้เป็นลูกหม่อน ที่สุกแล้วนี่เห็นไหม ประมาณนี้เลยสำหรับลูกหม่อน บ้านเรานั่นเอง ต้นที่เตี้ยต้นสูงประมาณ ไม่ถึงเอวเลยนี่เห็นไหม สูงแค่ประมาณ เลย ไอ้ เข่าไปนิดนึงนี่ สูงยังไม่ถึงเอวเลย ติดลูกแล้วน้องเนี่ย โอเค นี่เห็นไหม ลมวอยๆบรรยากาศประมาณนี้เลย สวยงามตามท้องเรื่อง อีกสักประมาณ สองสามเดือนข้างหน้าบรรยากาศแบบนี้ก็จะหายไป ก็จะเข้าสู่ฤดูการทำนาปังอีกหนึ่งรอบนั่นเองเด้อ นี่ตอนนี้สีเหลืองทองก็เก็บภาพบรรยากาศสวยๆไว้ อีกประมาณ มีนาไม่ไม่ใช่สิมกรากุมภานี่ก็จะนั่นแหละเริ่ม เป็นสีเขียว เพราะว่าเพิ่นจะทำนาปังกันนั่นเองเด้ออีกหนึ่งรอบนั่นเอง โอเค ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ไปแล้วไปแล้ว บ๊ายบาย